เอาล่ะค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาซวบส้มตำกัน
ระวังหัวแม่มือนองนะเปล่าแม่
นี่ปลาหมึกใช่ไหมแม่ ปลาหมึกแซลมอน กุ้ง หนูอยากจิงจุ้งเดี๋ยวเชียว
เดี๋ยวจริงๆ
โฮตาเตะนะคะ
หอย หอยเชลล์
หอยเชลล์ ซอโล่เลยลูกเพะ
ใส่หยังไปแล้ว
อันนี้พริกกับกระเทียมยังไม่ได้ปรุงค่ะ
ใส่หยังไปแล้ว
ผงชูรสนิดหน่อยตามใจชอบ และที่ขาดไม่ได้นะคะ น้ำปลาร้าเราซื้อมาจากร้าน อาหารไทยเนาะแม่เนาะ
อืม
กลิ่น มา น้ำมะนาว หลงเข้าครัววันนี้ก็สไตล์คุณแม่หนุ่ยเหมือนเดิม
น้ำปลา
น้ำปลา จวดจวด
โอ้หอยตก
หอยตก
อืม
นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำทั้งหมดเราใส่ในนี้แล้วก็ แซลมอน มากินด้วยกัน เอา อันนี้ขนมจีน
แอบหมู
<laughs> อาจจะงงนะคะที่นี่ที่ไหน นี่คือหลังบ้านค่ะ ในเวลา 3 โมงและแดด โอเค ปลาห้ากับน้ำมันเนาะ
อืม มันเสร็จขมก็ได้
มันไข่เหี่ยวไปไหนล่ะ
หืม
แต่มันก็ได้อยู่นะ อืม มะละกอนี่ ข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ ที่ร้านอาหารไทยเราไปซื้อมา ลูกละเท่าไหร่นะแม่800เนาะ
อืม
800 เยนก็240 บาทประมาณ แซลมอน อืม เปิ้งก็แคบหมู
หืม
เปิ้งก็แคบหมู หรอ มันเผ็ดอะ
เผ็ด
หอยเชลล์ กุ้ง
แม่ไทยต่อบอก
เป็น ครั้งแรกนะคะที่ทำคลิปแบบนี้ จริงๆ Miss You Daily ไม่ใช่คลิปกินนะ ไม่ใช่คลิปกินโชว์นะคะ แต่วันนี้อยากให้รู้ว่า คนญี่ปุ่นถ้าอยากกินของแบบเนี้ยแซ่บๆแบบเนี้ยอีสานแบบเนี้ย ทุกอย่างเราต้องซื้อที่ร้านอาหารไทยนะคะ ที่นี่ไม่มีมะละกอปลูก ไม่มี มะเขือส้มที่เขาเรียกมะเขือเทศแบบไทยอ่ะไม่มีปลูก ร้านอาหารไทยเอามาปลูกอย่างเดียว พริกก็จะเป็นพริกลักษณะเนี้ยค่ะ มันไม่ใช่พริกขี้หนูหรือว่า พริกเหมือนบ้านเรา ดังนั้นถ้าเราคนไทยเนาะอาหารไทยอะอร่อยอยู่แล้ว เราอยากกินอาหารญี่ปุ่นเมื่อไหร่ ก็คือพวกเนี้ยสามารถแบบชดเชยได้ ไว้กลับไปที่ไทยแบบจะสวบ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 
Radish
Radish ไหม ญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรนะ
Radish นะ ไม่ขนด้วย
ขน มาเด้อเลยหำจัดนักเลย <laughs> เหลืออีกเยอะเลย อร่อย หมึกยักษ์นะคะ
เกือบอร่อย
อันนี้หลังบ้านแบบชัดๆเลยนะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ